เอาอาหารที่ทำสำหรับฝึกปฏิบัติวิชาค้า,ากรรมมากินกับน้องๆปนหนึ่งนะจ๊ะทุกคน๋อ,อแล้วกินที่ไหนเหรอครับครูกินเพลอมกันในช่วงอาหารกลางวันที่ห้องโถงนะสิเจเ๊เด็กๆว้าวน่าสนุกจังเลยนะนั่นสิคะกินข้าวพร้อมกับพี่ปาห้างั้นเหรอแถมด้วยอาหารพิเศษฝีมือของพูพ่พี่ๆด้วยนะอะไรล่ะ โยเกิตรสลดกับซุปกระถมมิโซราพิเศษอ๋ออยากกินแต่ขออย่าให้ได้กินของกลุ่มพี่โจเลมีลอยนะไม่กินนะว่ายัางไงอะหลานเล่นให้ลนเล่นเอ้าพวกเธอคุยอ,อยู่ได้แล้วเรื่องหาเรซปีให้ฮาหนาจังเราไปถึงไหนแล้ว<า>จริงด้วยอ,อ,ยอขอโทษนะจ้าฮานาจังคราวนี้จะเอาผักอะไรดีละ่ะผักขมดีไหมก็ดีเหมือนกันนะงั้นก็ Bien mm. paya มากสุดๆเลยงั้นก็เอาไปให้หมดเลยเอาไหมละ่ะเอาเลยเยอะจ,จังเลยเนาะเยอะจังเลยผักขมดองเหรอกระแด,ดงผักขมเลเซปีขนมว่ามันอยู่ที่ไหนอะนี่อยู่าบตบนเลยนะาจอยจอ้าอรีบหาเข้าวเร็วสิค่ะเจอแล้วเค้กชิฟอนผักขมเออฉันชอบเค้กชีฟ้อน

บลังเหลือคะขอให้เดียวนะคะแป๊บเดียวค่ะพสกีมงบลังเสร็จยังงันจ้าขอแต๊บนีงนะอย่ามัวแต่เล่นรีบกินเขาสิเอ๊ะ อร่อยมากเลยนะเจมยี <g Jud ite> <sponsor> ้ฮานาจังอายอยอนอนะนะเ๊เอเ๊เอมี่เอะยังไงะหะฮานาจังไม่ยอมกินหรอฮะ ทางนะไม่ชอบอมามากมากเลยล่ะเธออุตส่าห์ทำแทบตายเนะอะออร่อยขนาดนี้แท้แค่อไอ้กินคนเดียวได้ยังไงกินละ่ะงแงก็ช่วยไม่ได้นะพรุ่งนี้ลองทำอีกทีก็แล้วกันค่ะวันเนี้ต้องให้ฮนานะจังกินเค้กชิฟฟ่อนให้ได้เลยนะใช่ฮะ พี่ป๊อจะทำอาหารให้กินหรอให้พวกเรากินเนี่ยนะ <Wow. S 2> <Wow. S 1> อ้าวนี่เห็นคุณครูยิ่าเกอะพูดอะไรนี่เกอหอกแน่เลยอะ่ะแบบนี้ไม่เชื่อหรอกฉันนั่นนะได้ยินมาจากพวกพี่อย่าจริงแท้นแน่นอนเลยเลยอยาลุมา